กลับมาพบเจอกับวีเจครีมนะคะกับการอัปเดตข่าวสารตลอดทั้งวันนะคะซึ่งก็ใครที่อยากจะติดตามก็อย่าลืมไปกด See First ด้านบนของเพจจามของเราด้วยอยู่กับจาม BreakingNews นะคะช่วงนี้จะเป็นการอัปเดตเรื่องราวของโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่อง ราชวิทยาลัยโสตศนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทยหรือว่าแพทย์ด้านหูคอจมูกมีการออกข้อแนะนำให้แพทย์นะคะใช้อาการสูญเสียการได้กลิ่นเป็นเกณฑ์เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนที่มีความผิดปกติทางการรับกลิ่น 1-7 วันและผู้ที่ไม่ได้กลิ่นระหว่างถูกกักตัวด้วยนะคะเนื่องจากว่าพบข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างอาการสูญเสียการได้กลิ่นกับผู้ป่วยโควิด -19 โดยผู้ป่วยที่ติดเชื้อมีอาการนี้ร่วมด้วยถึง 2 ใน 3 ส่วนผู้ป่วยโควิดที่มีอาการอื่นๆเช่นไอเจ็บคอคัดจมูกน้ำมูกไหลและก็มีอาการสูญเสียการได้กลิ่นเป็นอาการหลักถึง 30% ซึ่ง ก็มีการออกมาแจ้งเตือนบอกว่าสำหรับประชาชนที่มีอาการป่วยหรือว่าคลุกคลีกับกลุ่มเสี่ยงต่างๆให้หมั่นสังเกตตัวเองว่าถ้ามีอาการสูญเสียการได้กลิ่นเมื่อไหร่ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยโควิด -19 ทันทีนะคะ ขณะที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระนะคะวรธนารัตน์เป็นคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะโดยมีข้อความระบุว่าเชื้อไวรัสโรคโควิด -19 ในอุจจาระ คณะรายงานผลการศึกษาในผู้ป่วยโรคโควิด -19 จำนวน 42 คนพบว่า 2 ใน 3 ส่วนของผู้ป่วยทั้งหมดตรวจพบเชื้อในอุจจาระหลังการรักษาหายทั้งที่ตรวจไม่พบเชื้อในสิ่งหรือสารคัดหลั่งจากคอและโพรงจมูกแล้วนะคะคือหมายความว่าพอรักษาหายไปแล้วเนี่ยมีการปั่นจมูกแล้วก็เอาเก็บเสมหะไปตรวจใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เจอนะคะไม่มีผลออกมาว่าติดโควิดนะคะหรือว่าเชื้อนั้นยังอยู่ในร่างกายทีนี้พอเอาอุจจาระไปตรวจกลับพบว่าติดโควิดอยู่นะคะคือมันมีการผกผันกันสักนิดนึงทีนี้เนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยที่เคยตรวจเชื้อเจอในอุจจาระยังสามารถตรวจพบเจอในอุจจาระได้มากกว่า 60% และตรวจเจอยาวนานเฉลี่ยก็คือ 7 วัน ดังนั้นจึงเป็นข้อมูลที่ย้ำให้เห็นถึงความสำคัญในการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อจากอุจจาระด้วยนะคะ อุจจาระด้วยนะคะไม่ใช่แค่สารคัดหลั่งแล้วนะซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวนะคะจึงอยากจะฝากเตือนให้ประชาชนล้างมือให้สะอาดหลังเข้าห้องน้ำเพื่อป้องกันเรื่องของการแพร่เชื้อโควิด -19 ด้วยไม่ว่าจะเป็นการรับเชื้อมาหรือให้เชื้อกับคนอื่นนะคะระมัดระวังด้วยในเรื่องของอันนี้ ขณะที่ความคืบหน้าของประเทศเกาหลีใต้นะคะ กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่รักษาหายแล้วจำนวน 51 คน กลับมาตรวจเชื้ออีกครั้งแล้วได้ผลเป็นบวก คือยังมีเชื้อโควิด-19 อยู่ในร่างกาย ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ป่วยที่เมืองแทกูนะคะ ศูนย์กลางการระบาดของประเทศเกาหลีใต้ รักษาหายแล้วแต่ผลการตรวจเชื้อกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง หลังได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเพียงไม่กี่วัน ซึ่งศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้มีการสันนิษฐานนะคะว่า เชื้อในร่างกายของผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง มากกว่าการได้รับเชื้อใหม่ และยังเชื่อว่าไวรัสนี้สามารถอยู่ในภาวะสงบนิ่ง ส่งผลให้ตรวจสอบไม่พบว่ามีการติดเชื้อในเซลล์มนุษย์ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายนะคะ ออกมายืนยันว่ายังไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าโควิด-19 สามารถหลบซ่อน และถูกกระตุ้นในร่างกายผู้ป่วยให้กลับมาติดเชื้อได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ยังไม่ยืนยัน แต่แน่นอนล่ะค่ะว่าวันนี้เกาหลีใต้ก็กลับมาป่วยอีก 51 คน เพราะฉะนั้นให้กำลังใจกับคนไทยที่อยู่ที่โซลหรือส่วนอื่นๆของเกาหลีใต้ด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวของทั่วประเทศไทย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันในจาม BreakingNews ติดตามได้ที่เพจจามกวีเจครีมค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ